ยอดไม่ถึงเป้า ทีมหมดไฟ อบรมไปก็เท่านั้น เพราะท้ายสุดคุณก็เหนื่อยกับการที่ต้องลงมาจี้คอยตามอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ผมเข้าใจดีครับว่าความรู้สึกแบบนี้มันหนักแค่ไหน คุณอาจจะทุ่มทั้งเงินทั้งเวลา ลงไปการตลาดโปรโมชั่นจัดอบรม หรือแม้กระทั่งเพิ่ม incentive แต่สุดท้ายทีมขายก็ยังไปไม่รอด ไม่มียอด ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง และไม่สามารถนำสิ่งที่อบรมไปใช้งานได้จริง ผมอภิสันมารศรีครับ ตลอดระยะเวลา 15 ปีในฐานะที่เป็น Executive Sales Coach ผมได้มีโอกาสทำงานกับเจ้าของกิจการ SME นะฮะผู้บริหารทีมงานขาย ผมเข้าใจปัญหาดีครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดซ้ำๆหลายองค์กร แต่ทราบไหมครับว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดแค่ตัวพนักงานอย่างเดียว แต่เกิดจากระบบที่ยังไม่สามารถทำให้พนักงานเนี่ยเข้าใจกลไกการขายที่เข้าใจลูกค้าจริงๆได้ หลายที่พยายามอบรมเพิ่มเทคนิคเพิ่มทักษะ หรือแม้กระทั่งเพิ่มแรงกดดันเข้าไป แต่ท้ายสุดก็ยังไม่ได้ผล ปัญหาที่แท้จริงคือ มันไม่มีชุดความรู้ที่เข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์จริงๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังไม่มีระบบที่เป็นมาตรฐานที่จะสามารถทำซ้ำและ copy เลียนแบบได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่งครับ คือการที่ทำให้ทั้งสองสิ่งนี้สามารถเข้าสู่ภาคปฏิบัติจริงได้ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการเร่งยอดระยะสั้น และคาดหวังระบบที่ออกแบบมาสำหรับองค์กรคุณโดยเฉพาะเพื่อยกระดับธุรกิจของคุณ ผมสามารถช่วยคุณได้ครับ ด้วยประสบการณ์ทำงานในการบริหารทีมขายฝึกอบรมทีมขาย และใช้กระบวนการ coaching เนี่ยสามารถช่วยวิเคราะห์ปัญหาให้คุณ ช่วยออกแบบกระบวนการและวิธีการให้กับคุณ รวมถึงช่วย implement ทั้งระบบสู่ภาคปฏิบัติจริง ลองเปิดใจและลองมาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน ยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีเงื่อนไข แค่คุณพร้อม ผมก็พร้อมจะช่วยจุดไฟให้กลับมา มีแรง มีไฟ มีทิศทางอีกครั้งครับ